สนับสนุนโดยปิยเวชแบทเทิลดื่มทุกวันมั่นใจ พร้อมออกรถที่งาน Motor Expo ด้วยวงเงินกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
3, 2, 1. Our Model 3 and our Model Y. The starting price of our Model 3 is 1.759 million.
Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ และที่อยู่ด้านข้างผมแน่นอนครับ นี่คือ Tesla มาในนาม Tesla ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ ในวันนี้ Tesla ประเทศไทยเปิดตัวใน 2 รุ่นหลักด้วยกันก็คือ Tesla Model 3 และ Tesla Model Y นี่คือรถซีดานนะ คู่แข่งเขาถ้ามองในเรื่องของราคาต้องบอกว่าเร้าใจมาก ๆ ราคาออกมาเริ่มต้นที่ 1,759,000 บาท เจอกับ Honda Accord เจอกับ Toyota Camry แต่เขาเป็นรถไฟฟ้า 100% พละกำลังเหลือเฟือนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยให้เลือกด้วยกันในความเป็น Tesla Model 3 มีขับเคลื่อนล้อหลังนั่นคือตัวเริ่มต้นของเขา1,759,000 ตัว Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว เริ่มต้นที่ 1,999,000 บาท และตัวท็อปโมเดล 3 Performance ตัวนั้นนะ2,209,000 บาท เฮ้ย น่าสนใจ นี่คือราคาอย่างเป็นทางการของเขา ราคานี้หน้าตานี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วในความเป็นโมเดล 3 ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่นี่คือการขายอย่างเป็นทางการ วันนี้เราต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าศูนย์บริการเขาจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เขาบอกว่าเปิดตัวบ่ายนี้ จองและส่งมอบรถในเดือนกุมภาพันธ์ เท่าที่ autolifethailand.tv ทราบมา 1,500 คันมีอยู่ในล็อตแรกของเขา ต้องมารุ้นกันนะครับว่าเขาส่งมอบในวันที่เท่าไหร่กันแน่ ศูนย์บริการ Flagship Store จะอยู่ที่ไหน ในวันนี้ยังไม่ทราบ แต่ Super Fast Charge มีทั้งหมด 10 จุดที่สยามนี้ 1 จุดแน่ๆ 275 กิโลวัตต์อาวต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งในความเป็น Super Charge ของเขา น่าสนใจนี่เป็นครั้งแรกของ Tesla ในบ้านเรา เรามาดูคร่าวๆ ในเรื่องของรูปแบบหน้าตาธรรมดาอยู่แล้วครับ เพราะรุ่นนี้ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่อะไร ช้ำซะด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ ไฟหน้า LED อยู่แล้ว เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้คุณ Autopilot มีมาให้นั่นก็คือ Adaptive Cruise Control ตามความเร็วของรถคันหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้า เลี้ยวตามเลนถนนมีมาให้เตือนออกนอกเลน ดึงพวงมาลัยกลับรถหยุดเลน มีให้นี่คือ basic ของเขา มาดูความโดดเด่นของเขาล้อและยาง เจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับพละกำลังมหาศาลนะ ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของโมเดล 3 ตัวขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ย 283 แรงม้านะ 420 นิวตันเมตร วิ่งได้ 559 กิโลนะ0ถึง100 6.1 วินาที top speed 225 กิโลเมตร นั่นคือฟังก์ชันปกติของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ล่ะ ตัวนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ0ถึง100 4.4 วินาทีนะ เอาสิ ตัว long range ของเขานะวิ่งไกล 681 กิโลเมตรนะ ตัวนั้นนะ498 แรงม้า แรงบิด 493 นิวตันเมตร ลิเธียมไอออนอยู่แล้วนะ ดูภายในนะครับ ไม่ได้โดดเด่น แต่เขาเน้นความเป็นมินิมอลอยู่แล้ว นี่ เนียนๆนะ โอ้โหดูเบาะเบอะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดของสเปคที่หลังนะ ตอนนี้เรามาดูรถเขาก่อน นี่คือเจ้าโมเดล 3 นะ นี่ ทุกอย่างคุณได้ตามนี้นะครับพวงมาลัยนะเป็นแบบหนังธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้เน้นหรูหรา แต่เน้นเรียบง่ายเป็นวงล้อ โดดเด่นที่หน้าจอนี้นะ หน้าจอเข้ามาเต็มอยู่แล้ว Navigator ให้มายังไม่ทราบในเรื่องของออปชันยังไม่ทราบในเรื่องของซอฟต์แวร์ ว่าสามารถที่จะลิงก์ซอฟต์แวร์ได้มากน้อยแค่ไหน แต่เบาะเบอะมันมาดีนะ แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ได้เน้นหรูหรามากมาย เน้นสบายๆมากกว่านะครับถ้าคุณต้องเจอกับ BMW Series 3 ถ้าคุณต้องเจอกับ Honda Accord ถ้าคุณต้องเจอกับ Toyota Camry บอกได้เลยว่าพื้นที่ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังอยู่ในเกณฑ์แค่ใช้งานได้ แล้วเบาะเขาจะเรียบๆนะ เรียบๆธรรมดา นี่เป็นแบบหนังกลับหน่อยนะ นี่เป็นหนัง นั่งดีไหมนั่งกลางๆครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เด่นอะไรมากมายในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังนี่ดูlegroom panoramic sunroof นะ มาถึงบานหลังนะเต็มบานนี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าโมเดล 3 เขานะครับ นี่ลากมาเลยนะ หลังคาแก้วยาวๆ โอเคอะมีที่พักแขนให้ที่วางแก้วน้ำ2แก้ว USB-C 2 จุด มีแอร์หลังให้ แต่แอร์ยังเป็นแค่ 2 โซนเท่านั้นนะ ยังไม่ได้เป็น 3 โซน คือความโดดเด่นของเขาอ่ะคือความเรียบง่าย แต่จุดอ่อนของเขาก็คือในเรื่องของการประกอบในเรื่องของคุณภาพการประกอบเนี่ยยังไม่ได้เนียบ100%แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะ ถ้าใครใช้ Tesla อยู่ทราบเรื่องนี้อยู่แล้ว ตรงจุดนี้เป็นแค่ข้อมูลนะว่าในวันนี้เขามาแล้วเขาเปิดรับจองอย่างเป็นทางการแล้วด้วย ไปดูด้านท้าย ดูล้อและยางดีกว่าล้อและยางนี่ผมก็ชอบนะ ผมชอบลายล้อแม็กของเขานะ P0 แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยคุณต้องใส่ยางที่เป็น High Performance แล้วดูลายล้อแม็กโคตรสวยเลย มี Tesla อยู่ตรงนี้ด้วยนะคาลิเปอร์เบรกสีแดงสวย คือถามว่าความสวยมันไปได้อยู่แล้วนะครับ ในดีไซน์ของเขาไฟท้ายเป็น LED ตามระบบอยู่แล้วนะดูว่ามอเตอร์คู่ แต่ตัวนี้ผมไม่ทราบนะว่าตัวนี้เป็นตัว performance หรือเปล่า เปิดไฟฟ้า นะที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ Tesla มีจุดเด่นในเรื่องของที่เก็บสัมภาระแล้วก็นี่เขามีที่เก็บของตรงนี้ด้วยเวลาคุณเปิดมาเนี่ยที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นั่นคือจุดเด่นของเขานั่นคือจุดเด่นของ Tesla แต่ไม่มีตัวล็อกให้นะเห็นนะ3 รุ่นย่อย แรงม้ามหาศาลตั้งแต่รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง ตั้งแต่รุ่นมอเตอร์รุ่น Long Range และมาถึงรุ่น Performance ซึ่งพละกำลังเราไม่เถียง พละกำลังเราไม่เกี่ยง เขามาดี มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานดี แต่ในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของ handling เป็นอย่างไร เรามีโอกาสเราจะลองขับอย่างเป็นทางการนะครับ กับเจ้า Tesla Model 3 ที่เป็นเวอร์ชั่นประเทศไทย ตัวนี้นำเข้าจากประเทศจีน ต้องมารอลุ้นกันว่าออปชันต่างๆ ที่เราเห็นใช้งานแล้วเป็นอย่างไรที่เป็นออปชันไทยนะ ที่เป็นฟังก์ชันไทยเสถียรหรือไม่เสถียรอย่างไร นี่ Kevlar นะจ๊ะ โอ้โห ducktail ตัวนี้ โลโก้นี้ Tesla ชัดเจน หลายๆ คนสะเทือนใจกับราคานี้นะ เพราะว่าเจ้า Tesla ในรุ่นโมเดล 3 เนี่ยโห grey market เอาเข้ามาก็มี 2 ล้านกว่าๆกัน 3 ล้านแหละ ตัวนี้เปิดตัวที่ 1,759,000 บาท ผมว่ากระจาย เริ่มจองกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบ่ายนี้เริ่มจองแล้ว 1,500 คันตามที่เรามีข่าวมาว่าเขามีสต็อกเท่านี้ในล็อตแรกนะ ต้องมาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรต้องมาดูการตอบรับของลูกค้าว่าเป็นอย่างไร แต่ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นโมเดล 3 ตัวต่อไปโมเดล Y ครับ Bridgestone เทิร์นปุ๊บรับปั๊บเทิร์นยางรับส่วนลดสูงสุด 3,000 บาท ที่ Cockpit และร้านค้าที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น และนี่คือเจ้า Tesla Model Y นะครับท่านผู้ชมครับ เปิดตัวเริ่มต้นในราคา 1959 ต้องยอมรับว่าต่ำ 2 ล้านบาท มี 3 รุ่นย่อยเช่นเดียวกับเจ้าโมเดล 3 ต้องยอมรับครับว่าวันนี้ Tesla ประเทศไทยมาจริงจังมาก ๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทราบคือในเรื่องของบริการหลังการขายที่เราย้ำไปแล้วว่าเป็นอย่างไร วันนี้ยังไม่ทราบ วันนี้ทราบแต่การเปิดแบรนด์เท่านั้นและวันนี้ทราบแต่ราคาเท่านั้น แต่หลังบ้านยังไม่รู้ เรารู้แต่ว่าเขาจะต้องมี 1 โชว์รูมที่นี่ที่สยามพารากอนแห่งนี้ 1 แห่งและมี flagship store อีกหนึ่งแห่ง แต่นอกนั้นทุกอย่างยังดำมืดอยู่ ยังงงๆอยู่ว่าจะเดินหน้ากันอย่างไร อีกไม่นานเราน่าจะมีข้อมูลในเรื่องของบริการหลังการขาย ข้อมูลในแง่ของการตลาดของ Tesla ประเทศไทยแน่นอน แต่วันนี้ครับ ขายความร้อนแรงขายราคาที่บอกได้เลยว่าโคตรดี ในสเปคในสมรรถนะเราดูได้นะครับ เหมือนเมืองนอกทุกประการ autopilot มีมาให้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติอย่างที่บอกด้วยความเป็นหน้าตา เจ้าตัวนี้คือในกลุ่มของ BSUV มีขนาดที่ยาวกว่าเจ้า Honda CR-V นิดหน่อยแต่สั้นกว่าเจ้า Mazda CX-8 นั่นคือไซส์ของเขา ครอบครัวสบายๆ เน้นความสูงของตัวรถนิดหน่อย มาดูครับท่านผู้ชมครับ ความโดดเด่นของเขาบอกแล้วครับว่าความพละกำลังคือความโดดเด่นของเขา ยางล้อเป็นแบบสปอร์ตทั้งสิ้น แต่การขับเราเคยขับแล้วทั้งโมเดล 3 โมเดล S และโมเดล Y ผมบอกได้เลยว่าแรงจริง แต่ในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของ handling ไม่ใช่อย่างที่ผมชอบ ยังเป็นรถที่มีแต่ความแรงแต่ในเรื่องของ performance ยังเป็นรองความเป็นรถยุโรปอยู่หลายเท่าตัวอยู่เหมือนกัน นั่นคือผมนะ ประสบการณ์ที่ผมขับมา ผมไม่ได้ชอบ handling ของเจ้า Tesla ผมไม่ได้ชอบช่วงล่างของเจ้า Tesla ผมชอบแค่มอเตอร์ไฟฟ้าและพละกำลังของเขาเท่านั้น และหน้าตาที่มันดูเรียบหรูแบบนี้ดู แม็กขนาดนี้และเป็น Pilot Sport EV ด้วยอ่ะมาอีกตัวแล้วนี่เป็นยางสำหรับ EV โดยเฉพาะด้วยนะครับ ไม่ใช่ยางเรเดียลถูกสร้างเนื้อยางให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่ายางเรเดียลปกติ กล้องเป็นกล้องรอบคันที่เป็นแบบ High Def ด้วยเป็น HD ด้วยนะครับอันตราโซนิกรอบคันอยู่แล้วทั้งโมเดล 3 ทั้งโมเดล Y นั่นหมายความว่าความแม่นยำและความกว้างของระบบความปลอดภัยไฮเทคค่อนข้างดีเลยนะครับมีไม่กี่ยี่ห้อนะที่ใช้ระบบอันตราโซนิกในเรื่องของเซ็นเซอร์รอบคัน Tesla เป็นหนึ่งในนั้นนะครับมือจับราบเรียบไปแบบนี้อยู่แล้วนะ กระจกนี้นะ ทรงเป็นแบบสปอร์ต SUV ทรงสปอร์ตหน่อยเข้าไปดู ดีไซน์ด้านในเหมือนกับเจ้าโมเดล 3 อยู่แล้วนะครับ มาแบบเดียวกันแพลตฟอร์มคล้ายคลึงกัน นะ ไฟฟ้าให้คุณเป็นวงแหวนนะครับ ตัวนี้เหมือนกับที่ในต่างประเทศทุกประการและทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นรีไซเคิลนะครับ ทั้งโมเดล 3 ทั้งโมเดล Y จะเป็นรีไซเคิลโหที่เก็บของโคตรใหญ่ เราขับแล้วก็ขับแบบไม่ได้ยาวมากนะ ขับคร่าวๆ แต่ขับเร็วที่วางแก้วน้ำ2จุดนะครับ ที่เก็บของห้องโดยสารใหญ่นะ ถ้าจะมองในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยใหญ่กว่า CRV นะ นั่งสบายเลยล่ะเนี่ย และจุดเด่นคือหลังคาอีกแล้วนะครับ หลังคา glass roof เต็มบาน ในจุดนี้ถือว่าโอเคมากๆ นี่เป็นออโต้อยู่แล้ว เนี่ยทุกอย่างเนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ย มันจะเป็นแบบกระดาษอัดเนี่ยตรงนี้เป็นรีไซเคิลทั้งหมดนะครับ ผมบอกแล้ว Tesla คุณไม่ได้ความหรูหราของเขาแน่นอน เพราะเขาเน้นในเรื่องของรีไซเคิลเป็นหลัก วัสดุอุปกรณ์เป็นรีไซเคิลนะครับ จะมีบางอย่างเท่านั้นแหละที่ดูแล้วมันจะหรูหราหน่อยอย่างเบาะเบอร์เนี่ยนั่งอ่ะนั่งไป นะ นั่งได้แต่หลังจะตึงๆนิดนึงนะครับ แต่ชอบคือหลังคากระจกที่เป็นแบบ heat cut และเป็น UV cut เต็ม นี่ดูที่เก็บของโอ้โหที่เก็บโคตรดี แอร์เหมือนกันเลยเห็นไหม USB 2 ช่อง แอร์เป็นแอร์แค่ flow แอร์เฉยๆ ไม่มี 3 โซนนะ เป็นแค่ 2 โซนเท่านั้นนะครับ มาดูด้านท้ายซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขา เขียนว่า Dual Motor ชัดเจนนะครับ นี่ โอ้ ไฟฟ้าและดูความใหญ่ของที่เก็บสัมภาระด้านหลัง trunk ด้านหลังนี้นะครับและที่เก็บของเขาเหมือนกันทั้งโมเดล 3 ทั้ง Model Y นิสัยเดียวกัน ฟังก์ชันใช้งานเดียวกันใหญ่มากๆ เห็นไหมพับเบาะได้ด้วยนะครับและพับราบไปด้วย ในความเป็น Tesla ในวันนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีโมเดลใหม่เพราะในโลกก็เป็นโมเดลนี้ต้องรอรุ่นใหม่ๆ ซึ่งก็อยากรู้เหมือนกันว่าในประเทศไทยเองแผนของ Tesla ประเทศไทยเนี่ยจะมีโมเดลใหม่ๆเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่า เพราะตัวนี้นำเข้าจากจีนที่จีนมีตัวเล็กกว่านี้เหมือนกัน ราคาจำหน่ายก็น่าสนใจเป็นราคาที่ต้องบอกว่าโคตร competitive นะครับราคาน่ากลัวมาก ตลาด grey market ตลาดผู้นำเข้าอิสระตายเป็นเบือกับราคานี้ grey market นำเข้าแพงกว่าเป็นล้าน สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic สำหรับรถทุกรุ่นนะครับของ Tesla ที่จะถูกส่งมอบในชุดแรกเนี่ยไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยเจ้าของ Tesla จะได้รับสิทธิพิเศษในการซื้อแพ็กเกจ Home Charging แบบพรีเมียมที่มีจำนวนจำกัดนะครับพร้อมสไตล์และสีที่ลูกค้าสามารถปรับแต่งได้นะ ตลอดจนการเข้าประเมินสถานที่และการติดตั้งโดยผู้ติดตั้งที่ได้รับการรับรองจาก Tesla ด้วยนะครับ สำหรับ Tesla นะครับที่ขายในบ้านเรานะก็มีทั้งหมด 2 โมเดลหลักก็คือ Tesla Model 3 แล้วก็ Tesla Model Y นะโดยทั้ง 2 รุ่นนี้จะมี 3 รุ่นย่อยเหมือนกัน ก็คือรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับรุ่น Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วก็รุ่น Performance ขับเคลื่อน 4 ล้อ แรงที่สุดก็คือรุ่น Performance นั่นเอง นั่นก็แปลว่า Tesla ในประเทศไทยจะมีทั้งหมด 6 รุ่นย่อยด้วยกัน ทีนี้เรามาดูสเปคในแต่ละรุ่นกันครับท่านผู้ชมครับ Tesla Model 3 นั้นในรุ่น Rear Wheel Drive หรือรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับจะมีพละกำลังสูงสุด 283 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เนี่ยเป็น LFP นะ 57.5 กิโลวัตต์อาววิ่งด้วยระยะทางสูงสุด 491 กิโลเมตร นี่คือตามมาตรฐาน WLTP นะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 6.1 วินาที top speed 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ใช้หัวชาร์จ Type 2 นะ AC เนี่ยรับได้ 11 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเป็น combo เนี่ยนะครับ fast charge เนี่ยรับได้สูงสุดถึง 170 กิโลวัตต์นะครับ ส่วนเจ้า Tesla Model 3 ในรุ่น Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว 498 แรงม้า 493 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง แต่เป็น all wheel drive ได้ด้วย แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ เป็น NMC นะ 75 กิโลวัตต์อาววิ่งด้วยระยะทางสูงสุด 681 กิโลเมตรนะ ตอนนี้เป็นมาตรฐาน WLTP อัตราเร่ง0ถึง100นะครับ 4.4 วินาที top speed นะครับ 233 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หัวชาร์จ Type C นะ รับสูงสุด 11 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Type 2 fast charge นี่รับได้สูงสุดถึง 250 กิโลวัตต์ ส่วนเจ้า Tesla Model 3 Performance นะครับ รุ่นท็อปที่สุดของเขาเนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะ 513 แรงม้า 660 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ NMC 75 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ไกล 608 กิโลเมตรเนี่ยมาตรฐาน WLTP นะ 0ถึง100 นะครับ 3.3 วินาที top speed 261 กิโลเมตรนะครับ หัวชาร์จ AC นะครับ รับได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์อาวแต่ถ้าเป็น DC นะครับ fast charge 250 กิโลวัตต์โอ้โหโคตรเร็ว ในเรื่องของราคานะครับ โมเดล 3 นะ ตัวเริ่มต้นเนี่ย1,759,000 โมเดล 3 Long Range นะครับ1,999,000 ถ้าโมเดล 3 Performance 2.209 ล้านบาทนะครับปะเรามาดูในส่วนของ Model Y นะครับ ในรุ่น Rear Wheel Drive นะครับ1,959,000นะ ตัวนี้เนี่ย 420 นิวตันเมตร แรงบิดนะ แรงม้าสูงถึง 347 แรงม้า โอ้โหแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ LFP นะ 57.5 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล 455 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อัตราเร่ง 0 ถึง 100 6.9 วินาที top speed 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่รับไฟสูงสุด 170 กิโลวัตต์นะ แต่ถ้าเป็น AC เนี่ย ทุกตัวทุกรุ่นรับที่ 11 กิโลวัตต์นะครับผม แล้วถ้าเป็น Tesla Model Y Long Range ล่ะ ตัวนี้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว 514 แรงม้า 493 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน NMC 75 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ไกล 533 กิโลเมตร อัตราเร่ง0ถึง105 วินาทีนะครับ top speed 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับ fast charge ได้ 250 กิโลวัตต์ และตัวสุดท้ายนะครับ Model Y Performance นะ ตัวนี้ก็มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้แรงม้า 534 แรงม้าโคตรเยอะ แรงบิด 660 นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ เป็น NMC นะ 756 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล 514 กิโลเมตรนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 3.7 วินาที top speed 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับ fast charge ได้ 250 กิโลวัตต์โคตรแรง แล้วถ้าลูกค้านะครับซื้อ Tesla ของ Tesla Thailand เนี่ย คุณจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง แน่นอนครับ คุณจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการอัปเกรดซอฟต์แวร์ on the air อันนี้ธรรมชาติได้อยู่แล้ว รวมทั้งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของคุณจะได้เข้าถึงแอปพลิเคชัน Tesla บนมือถือนะครับ ที่จะควบคุมการชาร์จได้อุณหภูมิได้นะ แล้วก็รับรองความปลอดภัยด้วยโหมด Sentry ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็เข้าถึงโหมด Navigation ผ่านดาวเทียมได้ด้วย เฮ้ย อันนี้ถือว่าดีนะ รวมถึงในเรื่องของ Autopilot ของ Tesla เองนะครับ อันนี้ก็จะมีขึ้นนะสำหรับเวอร์ชันประเทศไทยเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดระบบเป็น Autopilot แบบยกระดับหรือ EAP ได้นะ คือความสามารถในการขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ เพื่อการใช้งานขั้นสูงเพิ่มเติมเช่นการนำทางบน Autopilot และระบบจอดรถอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องรอกันนะ ว่าจะเป็นอย่างไรกับระบบการนำทางอัตโนมัติของเขานะครับ นี่คือสิ่งที่ลูกค้า Tesla ประเทศไทยจะได้รับครับ และนี่อีกหนึ่งจุดเด่นของ Tesla ที่มาในบ้านเราวันนี้นี่คือ Super Fast Charge 270 กว่ากิโลวัตต์อาวนะครับ จะมีทั้งหมด 10 จุดในกรุงเทพ ที่นี่จะมี 1 จุดความไวความแรงของไฟแรงมาก ๆ หัวหนึ่งน่าจะเกิน 2 ล้านบาทสำหรับต้นทุนในการติดตั้งหัวนี้ และนี่ครับท่านผู้ชมครับ Tesla Model 3 Model Y การเดินทางครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกของ Tesla ในประเทศไทยที่มาประกาศตัวที่มาสวัสดีประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันนี้ เริ่มรับจองแล้วในวันนี้อยากทราบเหมือนกันล็อตแรกที่เราทราบมา 1,500 คันจะหมดในเวลาเท่าไหร่แต่บอกได้เลยหมดแน่ ๆ และหมดเร็วแน่นอนที่เขาบอกว่าเริ่มส่งมอบรถตั้งแต่ไตรมาสแรกเราสืบทราบมาว่าเขาสามารถที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าคนแรกได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า น่าสนใจนะ ถ้าเรามีโอกาสได้ลองขับที่เป็นเวอร์ชั่นประเทศไทย เราจะนำมารายงานให้แฟน ๆ ได้รับทราบ แต่ที่เราขับเป็นเวอร์ชั่นของที่อื่น เราบอกได้เลยว่าแรงจริง สวยตามความชอบของแต่ละบุคคล เทคโนโลยีดีไหม ดีจริง จอดีไหม ดีจริง แต่ขับสนุกหรือเปล่า สนุกในความเร็ว แต่ไม่สนุกในเรื่องของการควบคุมนั่นคือ feeling ของผมที่มีกับเจ้า Tesla ทั้งโมเดล 3 และโมเดล Y นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือจุดเริ่มต้นของ Tesla ประเทศไทยที่เข้ามาในบ้านเราแล้ว ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าก้าวที่ 2 ก้าวที่ 3 ของ Tesla จะเป็นอย่างไร แผนการตลาดจะเป็นอย่างไร โมเดลใหม่จะเข้ามาเมื่อไหร่ และศูนย์บริการการรับประกันการบริการหลังการขายเป็นอย่างไร เพราะตอนนี้ประกันแบตเตอรี่ 8 ปีเขามีให้ ถ้าตัวเริ่มต้น Rear Wheel Drive 160,000 กิโลใน 8 ปี แต่ถ้าเป็นมอเตอร์คู่และตัว Performance ประกันเพิ่มขึ้นไปอีกนะ 192,000 กิโลประกันของเขาใน 8 ปี ให้โคตรดี เยี่ยม และประกันตัวรถ 4 ปีอยู่แล้วในทุกโมเดลครับผม และนี่คือ autolifethailand.tv กับเจ้า Tesla ทั้ง 2 รุ่นนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ